จะเป็นยังไง ถ้าเรามีเวทมนต์ในการควบคุมดาบ แล้วสามารถเสกดาบได้แบบนี้ ว้าว โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนิวกับผม QK นะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft อีกแล้วนะครับผมเป็นเวอร์ชัน 1.16 นะครับผมวันนี้เราจะมาโชว์ Data Pack อันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรเท่นะครับผมก็คือการเสกดาบขึ้นมานะครับแล้วก็ดาบมันจะพุ่งไปชนอะไรก็ตามมันจะระเบิดนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับผมถ้าใครอยากโหลดก็ไปหาโหลดกันเอาเองนะครับผมผมจะไม่ทิ้งอะไรไว้ให้ทั้งนั้นนะครับ <laughs> นะครับผมโอเคนะครับผมวิธีการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็แค่เอาดาบทองมานะครับเป็นดาบทองธรรมดานี่แหละนะครับ แล้วก็ เอา Nether Star นะครับ Nether Star นี่นะครับ64 อันนะครับผมหรือ1กองนั่นเองนะครับแล้วก็ทอง1บล็อกเอ้ยทองบล็อกนะครับเป็นบล็อกทองนะครับ1กองนะครับแล้วก็ทำการ โยนออกไปแบบนี้นะครับแล้วก็โยนทุกอย่างลงไป นี่นะครับผมมันจะรวมกันเป็นเกตนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็สามารถกด Q แล้วก็ยิงออกไปแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะแสดงฤทธานุภาพของพลังดาบนี่ของเราให้ดูนะครับนี่เราจะยิงตรงนี้นะ บุ้มบุ้มเป็นไงล่ะโคตรโหดเป็นไงสุดยอดสุดจัดนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอาไปสู้กับสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆนะครับผมมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมาก่อนอื่นเลยเราก็มาเจอกับ Blaze ก่อนแล้วกันนะครับผม Blaze แบบ3 ล้านตัวอะไรอย่างงี้ไหมผมจะตีแบบกระหน่ำ summer sale เลยนะมาดูซิว่าการโจมตีเนี่ยจะทำให้ Blaze ตายไปได้ประมาณกี่ตัวนะครับ เราจะทำการเสกเยอะๆเลย นี่ให้มันกองลงกันอยู่นี้ ออกมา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 เยอะๆออกมาเยอะออกมาเยอะ โอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโอเค เริ่มยิงได้บอมบอมบอม อู้ทีเดียวตายหมดเลยครับยิง ยิง โอ้โหโคตรเท่ ว้าว ยิงมัน เราสามารถลากเมาส์ได้นะครับยิงออกไปนี่มันจะออกไป1อันก่อนแล้วก็ออก2อันตามนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ โอเค โหโคตรเท่อะ เบสอาจจะดูกระจอกไปเดี๋ยวเราลองเอาตัวอื่นมาดูนะฮะคราวนี้เราจะลองเป็น Enderman แบบมากมายมหาศาลดูนะฮะถ้ามันไม่หนีไปก่อนนะฮะ <laughs> โอเคเราจะพยายามเสกมันก่อนที่มันจะหนีไปโอเคปรากฏว่าก็ได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคมาเราลองยิงใส่ Enderman กันเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ยิงเลยว้าว Enderman ปลิวไปดูแล้วว้าวยิงไอ้แน่ ไอ้พวก Enderman ขอเอาคืนเลยเถอะ อัดอั้นมานาน จริงๆอาวุธนี้สามารถพังเกาะทิ้งได้เลยนะผมยิงไปเรื่อยๆนี่ครับ นี่ เราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ กดหลายๆอันโอ้ ดาบเพียบเป็นไง โคตรโหดนี่เราลองยิงไปแบบหลายๆอันโอ้ แต่ว่ายิงไปหลายๆอันมันดูไม่ค่อยผุพังเท่าไหร่เลยนะ เพราะแต่ก็ลึกอยู่นะ ไหน อันนึงยิงหายไปประมาณบางทีมันก็ไม่หายเว้ยทำไมวะ นี่ไงหายอยู่ โอ้ยไปยันนู่นเลย <laughs> พังเกาะนะครับคลิปนี้นี่คือสามารถแบบว่าตั้งชื่อคลิปว่าใช้ดาบ3อันเพื่อพังเกาะ1เกาะอะไรอย่างงี้โอ้โหโคตรเท่ ดูยิงโอ้โหโหดจัด นะครับโอเคมาเราลองเปลี่ยน monster ที่เราจะสู้ดูนะฮะแต่เราลองเอาแม่มดมาดิ แม่มดเยอะๆเลย มา3 2 1แม่มดจงสูญพันธุ์ไม่เลย <laughs> สะใจจัดๆสะใจโคตรโคตร โคตรโหด โอ้ my god นี่แน่เละเป็นโจ๊กนะครับผมโอ้โหโคตรเท่ เดี๋ยวตอนนี้มันกำลังมืดไหนเราลองเอาพี่หมีมาเยอะๆที่เราจะยิงใส่หมีขั้วโลกนี่เลย พี่หมีขั้วโลก ผมจะทำการจัดการมัน ข้าจะล้างเผ่าพันธุ์หมีให้สูญสิ้นจากโลกใบนี้ ยิงมันนี่แน่หมีตายทั้งฝูง เรียบร้อยแค่มีอาวุธนี้ก็ฆ่าได้ทุกคนแล้วยิงมันยิงไปยิงไป ทำลายทุกสิ่งทำลายทุกอย่างนี่บ้าคลั่งแบบจัดๆ <laughs> โคตรมัน ยิง รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพระเจ้านะครับ นี่เลยดาบแห่งพระเจ้าส่งมาให้เราทำลายล้างมวลมนุษยชาติ <laughs> ไม่มีมนุษย์สักตัว <laughs> พี่อยากรู้ว่าเราจะสามารถเสกมังกรออกมายังไงโอเคเอาทุกคนพี่ได้ทำการเสกมังกรมาแล้วเรามาดูกันสิว่ามังกรจะต้านทานสิ่งนี้ได้หรือไม่แม่งเอ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยอะไรเฮ้ยมังกรอย่าหนี ยิงมัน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 นี่แน่มันหนีว่ามังกรมันหนีอ้าว ไปนู่นเร็ว รอด้วยไอ้เบือกมังกรรอก่อน โดนไปวะน่ะ วู้ฮู้ ต่อสู้กับมังกร นี่แน่ ยิงมันยิงมัน มังกรมันลอยขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่โดนเลย ยิงยากชะมัด โหตอนนี้เรามาแบบสูงมาก ว่ายิ่งยิงมังกรมันยิ่งบินขึ้นฟ้าไปเรื่อยๆว่ะทุกคน ช่างมันละกันเนาะเพราะว่า คือแบบมังกรมันลอยขึ้นฟ้าไปเรื่อยๆ <laughs> อยากยิงก็ไม่ได้ยิงอะไรวะจะฆ่ามังกรซะหน่อยปรากฏว่านะครับอาวุธนี้ไม่สามารถฆ่ามังกรได้นะเพราะว่ามังกรไม่หนีนะครับ หนีไปซะไกลเลยนะฮะโอเคคราวนี้เราได้ทำการ spawn Wither มาแล้วนะครับมาดูซิว่า Wither เนี่ยจะพ่ายแพ้ต่อพลานุภาพของดาบนี้หรือไม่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 มันหายไปไหนเดี๋ยววะ อ้าว เอาหายเฉย <laughs> Wither หายทุกคน Wither ไปไหนวะ ไม่ได้ยินเสียงบึ้มอยู่ อ๋อนี่นี่นี่ อยู่นี่ นี่แหละยิงมัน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  เก่งนะก่อไอ้ Wither เก่งนะก่อ เรียบร้อย Wither ตาย ไหนเราลองเสก Wither มาแบบรัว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 นี่5ตัวเป็นไงล่ะ5ตัวเหรอ5ตัว5ตัวก็5ตัวมาสิ5ตัวก็5ตัวนี่แน่บาคังจัดจัดวู้ เรียบร้อย Wither แตกหนึ่ง ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้ ตายไปอีกหนึ่งมาไอตัวนี้ไอตัวนี้ ไปไหนไปไหนไม่ต้องไปไม่ต้องไปตายสอง รู้สึกมีตรงนั้นตัวนี้มานี่ เรียบร้อยตายสี่แล้วนะครับผมแล้วอีกตัวหนึ่งมึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว หมาไม่ต้องแอบไอ้หนูไม่ต้องแอบ <sighs> มีอะไรที่เราจะแบบ ต้องกลัวอีกไหมอ่ะแบบเราสามารถพังเกาะทั้งเกาะได้เลยนี่นะนี่นะนี่นะ เป็นไงเหมือนแบบ เครื่องบินทิ้งระเบิดอ่ะปลาโลมาเหรอปลาโลมาปลาโลมา ฆ่าได้ทุกอย่างอะตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราลอง spawn แบบ guardian ดิ รัวรัวรัว ดูสิว่าจะยิงมันยากไหม ก็ไม่ยากนะเหมือนยิงปลาทั่วไปนะ เรียบร้อยนะครับ guardian อยู่ไหน ยิงยากอยู่อะ คือยิงใต้น้ำได้นะทุกคนมันทะลุลงไปใต้น้ำเลยนี่เห็นไหมใต้น้ำเป็นรู ปุ๊บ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  นี่ระเบิดยันใต้น้ำอะระเบิดได้ทุกที่อะผมบอกเลย ยิงไปเถอะนะยิงไปยิงไปเราจะระเบิดเขาลูกนี้กันนะฮะ เราสามารถพังเกาะได้ด้วยตัวคนเดียวอะโอ้โห easy จะจัดเดี๋ยวผมขอลองแบบว่าปิด game mode ดูหน่อยนะเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะใช้ได้กี่ทีนะครับ Survival แล้วก็ลองยิงดู มันก็ใช้ได้เรื่อยๆเหมือนกันนะแต่แค่เราจะโดนระเบิดไปด้วยแค่นั้นเอง เราสามารถพังทุกอย่างได้นะครับ แต่ว่า เราจะไปหา Nether Star มาจากไหนนี่ดิ ถูกไหม Nether Star ขนาด 64 อันน่ะ เราจะไปเอามาจากไหนเยอะแยะ ถูกปะ มันก็ได้แค่ต้อง game mode แหละนะครับ ถ้าเราจะทำอะไรนะ ก็ถือว่าเป็น Data Pack ที่ค่อนข้างมันเลยนะครับผมสำหรับการทำพลังเวทดาบของเรานะครับ ดาบ3เล่มของเรานี่ฤทธานุภาพนี่มหาศาลนะครับ นี่นะครับ ทำโชว์ไปอีกสักหนึ่งรอบนะ เผื่อใครไม่เข้าใจ นี่นะไว้โยนมันมาอย่างนี้เราก็จะได้แล้วนะครับผม ยิงไป ยิงไป นี่เน่ นี่เน่ พังเกาะ พังเกาะ เรียบร้อยนะครับผม <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะครับผม นะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่วงนี้วิวน้อยไงก็ฝากด้วยนะครับ พยายามหาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม บอกเลยว่า Data Pack อันนี้โคตรมันเลยนะ แบบถ้าเอาไปใช้เล่นนี่คือแบบยิงแบบโอ้ยระเบิด เหมือนแบบว่าเราจะมีเกมระบายความเครียดที่แบบไปทุบนู่นทุบนี่หรือระเบิดนู่นระเบิดนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือทำมาเพื่ออันนี้เหมือนกันนะครับผม คือแบบอยากระเบิด Minecraft อ่ะ อยากระเบิดแมป Minecraft โดยที่คอมไม่พังอ่ะ ก็คือใช้ Data Pack อันนี้ก็คือมันจะจัดเลยครับผม โอเคนะครับผม ยังไงก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย